บุฟเฟ่ขาปูกินได้แบบไม่อั้น ขาปูใหญ่ๆ และยังมีซูชิ ทั้งไข่หอยเม่น ไข่ปลาแซลมอน และยังมีมันปูย่างร้อนๆของที่นี่อร่อยมาก มีอาหารให้เลือกหลากหลาย ร้านอยู่ที่ย่านอุเอโนะอยู่ใกล้ตลาดอาเมโยโกะเปิดตั้งแต่กลางวัน แต่ว่าคนยังรู้น้อยมาก
どうもどうも。
น้องมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่องกิน
kinyuud
ดีนั่นเองนะคะ
はいはい。
วันนี้นะคะเรามีร้านบุฟเฟ่ต์ปู
はいよ。
และก็ซูชินะคะที่อุเอโนะ
นี่ 上野上野。
เรียกว่ามาตามคำขอ หากันจนเจอรับรองว่าร้านนี้เนี่ยของเยอะและก็คุ้มมากอย่างแน่นอนถ้าพร้อมแล้ว
นี่
เดี๋ยวจะพาไปดูเลยว่าเป็นร้านไหน
行きましょう。
โอ้ทุกคนดูนี่ของสดนะคะ เดินเข้ามาในร้านเป็นอารมณ์แบบเหมือนร้าน ซีฟู้ดที่ประเทศไทยเลยอะแล้วดูใหญ่สวยมาก อันนี้โต๊ะเราเหรอ
ใช่ตัวเรา
โอ้โห โต๊ะเป็นแบบนี้เลย
เนี่ยฟังด้วย
ตอนนี้เข้ามาในร้านแล้วนะคะ โต๊ะกว้างมาก โต๊ะนี้น่าจะนั่งได้ประมาณ6คนเลยนะ
เนี่ยได้นะ
แล้วก็มีเตาย่างอยู่ตรงนี้นะคะ แต่เรายังไม่รู้ว่าเราจะย่างหรืออะไรหรือเปล่านะ เพราะว่ามาครั้งแรกเหมือนกัน แต่ก่อนอื่นเลยวิธีการสั่งนะคะ เราจะต้องสั่งผ่าน iPad ซึ่งมีภาษาอังกฤษด้วยนะ แล้วก็มีรูปภาพเมนูเนี่ยมีหลากหลายมาก เนี่ยที่กิ๊กกดทั้งหมดเนี่ย
เนี่ยมีเยอะไหม
อันนี้สามารถกินได้ฟรีทั้งหมดได้แบบไม่อั้นนั่นเองนะคะไปเดี๋ยวเราไปสั่งกันก่อน
สุด ยอด
แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูอาหาร และเดี๋ยวจะอธิบายทั้งหมดเลยว่าราคาเท่าไหร่อะไรคุ้มสุดยังไง ไปขอสั่งอาหารก่อน
นี่ 行きましょう。ทูน่า
มากุโระแซลมอน
แซลมอน กุ้ง
เอามากุ้งเอามา แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ
เยโรเตลฮามาจิかな
อุ้ยเยอะมากเลยนะอาฮามาจิลองมาโฮตาเตะมีไหม
ホタテホタテ
มีโฮตาเตะเอามาด้วย อะไรเมียงอะไรอีก เรื่อยหน่อย ของกินเยอะมากอันนี้จะเป็นซูชินะคะ
อันนี้เป็นซูชิ หนึ่งที่สองชิ้นนะครับ
อ๋อหนึ่งที่จะมี2ชิ้น เอาไปเดี๋ยวสั่งก่อน ทุกคนอันนี้คือปูนะคะ แล้วก็สั่งผ่าน iPad เช่นกันนะคะ สั่งได้แบบไม่อั้น อันนี้เราสั่งไปแล้ว2เพราะเราไม่รู้ว่ามันเยอะแค่ไหนเนาะ
เนี่ย อันนี้เป็น snow crab นะครับ
แล้วก็ snow crab นะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็น red
snow crab
snow crab อันนี้มันจะเล็ก อันนี้ไม่แนะนำนะ เอานี้ดีกว่า กินทั้งทีกินใหญ่ๆไปเลยนะคะ
ใช่
แล้วอันนี้จะเป็นมันปูนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นปูทาราบะนะคะ
ทาราบะ ปูทาราบะย่าง
อ่ะเดี๋ยวลองเอาอันนี้ก่อน
นุ้ยนะครับ
เดี๋ยวมาดูว่าหน้าตาจะเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยสั่งเพิ่ม
โอเค
เมื่อกี้เราสั่งอาหารไปแล้วนะคะ บอกก่อนว่าที่นี่เนี่ยสั่งอาหารผ่าน iPad ทั้งหมดเลย แล้วเดี๋ยวพนักงานจะเอามาให้ ในระหว่างที่รอนี่มีเครื่องดื่ม ดื่มได้แบบไม่อั้นด้วยนะคะ แต่ว่าจะเป็น
ใน
soft drink เราสั่งมาเป็นแบบ soft drink เนาะ อ่ะใส่น้ำแข็งเรียบร้อย เสร็จแล้วเมจิชาเขียวใช่ไหม
はい、ไม่จิตเขียว
นี่กดไปเลยจ้า
ปอกปอกปอก โอเค
โอเค กิ๊กอยากได้ ชาอูหลนก่อนแล้วกันเนาะ
<laughs> มีหลายๆอย่างนะครับมีโค้ก
เดี๋ยวเราค่อยกินอย่างอื่น
ชาแล้วก็มีกาแฟมัท่ชาลาเต้ด้วย
ใช ใครอยากได้โค้กสไปซ์อะไรต่างๆ ก็สามารถที่จะมากินได้ กาแฟ ชาเขียวก็มีนั่นเองนะคะ ทุกคนมาแล้วนี่ค่ะอันนี้คือปูของเรานั่นเองนะคะสุดยอดใหญ่มาก
เนี่ยใหญ่มากจริง
ใหญ่กว่าหน้าอีกอะสุดยอดอันนี้นี่คือเราจะสั่งเท่าไหร่ก็ได้และกินได้แบบไม่อั้นนั่นเองนะคะโหอันนี้ใหญ่มากใครอยากกินแบบร้อนๆจะเอาขึ้นไปอุ่นบนเตาก็ได้
ๆอืม
แต่ว่าอันนี้เนี่ยเขานึ่งมาเรียบร้อยก็สามารถที่จะกินได้เลยนั่นเองนะคะแต่ว่าทุกคนดูอันนี้คือซาชิมิที่เราสั่งเมื่อกี้
เนี่ย
อารมณ์แบบเหมือนร้านอาหารป่ะ
เยอะมากชิ้นหนาด้วย
กุ้งก็คือแบบตัวใหญ่มากทุกคนแล้วก็เขาหั่นมาให้แบบชิ้นหนาๆทุกอย่างแบบพรีเมียมมากเอาจริงๆแค่จานเนี้ยถ้าเราไปกินร้านอาหารแล้วแพงมากเลยนะ
เนี่ยสุดยอดจริง
แต่อันนี้เนี่ยใครสายซาชิมินะคะแล้วกลัวอ้วนไม่อยากกินข้าวจัดไปเต็มๆได้เลยและยังมีมันปู เดี๋ยวมันปูเราเปิดไฟก่อน
ๆได้แล้ว
เรียบร้อยเอามันปูลงไปเลย อุ้ยตอนนี้เราสั่งมาประมาณนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมีพวกซูชิเดี๋ยวจะสั่งตามมานั่นเองนะคะแต่อันนี้คือเดี๋ยวมาลองชิมออเดิร์ฟก่อนว่ารสชาติจะเป็นยังไงถ้าไม่อร่อยก็
ไอ้ยัง
เช็คบิลพับกลับบ้านนะไม่จริงเนาะใช่ไหมแต่ว่าถ้าอร่อยไปต่อ นี่ตัวจริงทุกคนแผนกแกะปูนะคะ
ใช่
คนแกะปูแล้วมิจิเป็นคนแกะปูได้เก่งมากทุกคนดูนะแต่เขาจะมีเทคนิคอะไรของเขา นี่แกะแบบนี้นะคะ
เกนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
แกะนิดหน่อยใช่ไหม
แล้วก็โอ
โอ้เธอดึงอ้อกมาได้เป็นชิ้นอย่างนี้เลยอ่ะ
ย เนี่ยเย็นใจไหม
เดี๋ยวมิจิลองชิมก่อนเลยมิจิชิมก่อนหนึ่งชิ้น
ใจดีจัง
ดีจ้ะ เป็นไง
อืม หวานมากที่นี่ก็หวานมากอร่อยนะครับแล้วก็มีซอสด้วยซอสคานิสึเป็นเปรี้ยวนิดนึงนิดนึงอันนี้ก็อร่อยนะครับ ปกติไม่กินงง
ปกติไม่ได้กินก่อนปกติจะต้องแกะแล้วกิ๊กกินก่อนกิ๊กไม่ได้อยากกินก่อนมิจิกิ๊กแค่อยากรีวิวให้ทุกคนดูแต่ครั้งนี้ก็เลยแบบว่าให้มิจิลอง
ใช่ ปกติ
รีวิว
วันนี้ใจดีจัง
ใจดีทุกวันแหละ ทุกคนดูมันปูที่นี่แบบน่ากินมากเห็นปะ ดูมีความแบบครีมมี่แล้วแบบหอมมาก อันนี้คือมันปูนะคะเห็นปะ ร้อนๆนะคะร้อนๆเดี๋ยวจะชิมให้ดู อร่อยมาก
はい、ありがとうございます。
เอาคำ มันปูแบบมันปูของแท้อะทุกคนเคยเจอมันปูปลอมป่ะที่แบบเวลากินไปแล้วอมเราจะรู้สึกแบบเป็นแป้งๆครีมๆอ่ะแต่ว่าอันเนี้ยยังมีความแบบมันปูอย่างที่เราเข้าใจกันเลยแล้วก็มีเนื้อปูผสมอยู่ด้วยนะคะเข้มข้นมากและที่สำคัญก็คือ นี่ ไม่เค็มนั่นเองทุกคน ดีมาก มิจิสั่งมันปูมาอีก3 อัน
โอเค
ถ้าเด็กๆมาด้วยก็คือเอามันปูคลุกข้าว ทานเลย โหอร่อยว่ะ หยุดไม่ได้แหละ อร่อยมากเลยอ่ะ
<laughs>
อร่อยจริง มาแล้วทุกคน อันนี้คือปูทาราบะย่างเนยนะคะ
น่ากินมาก
อันนี้นี่คือเขาแกะมาให้เลยนะกินง่ายด้วยนะ
เนี่ยดีมากจริงๆ
ที่ไม่เคยกินหรอกแบบเนี้ยปกติก็จะกินแบบเป็นทาราบะแบบย่างปกตินะคะอันนี้แบบย่างเนยแบบ อุ้ยฉ่ำมากดูดิ
เนี่ยน่ากินมากจริงๆ
น่ากินมากอ่ะ เดี๋ยวเป็นตัวแทนหมู่บ้านนะคะ ชอบอ่ะคำเนี้ยมันแบบ เราจะได้กินอะไรเยอะอ่ะพอเราเป็นตัวแทนอ่ะ
<laughs>
อืม สุดยอด เขาแกะมาแล้วนะคะมีเนื้อเนี่ยติดอยู่ฝั่งหนึ่งของเปลือกเวลากัดอย่างเงี้ยออกง่ายมากหอมและซอสอ่ะไม่เค็มตรงนี้เค็มนิดเดียวแต่หอมเนยมาก
ไม่เค็ม อืม
อืม
น่ากินจังจริงๆ
อืม กินมากโหหอมมาก แล้วเขาใส่พริกไทยนะคะ หอม กลมกล่อมมากอันเนี้ยคนไทยชอบอย่างแน่นอน อร่อยมากคุณจิชิมปะ
จิ้มจิ้มจิ้มโอ้ หอมมากหอมเลยจริงๆ
เป็นไงคะ
อร่อยมาก
เอออร่อยมาก
เมื่อกี้กินปูด้วยแต่กินอันนี้ก็อันนี้ชอบมากกว่า
มันมีรสชาติแล้วอะ
ใช่มีรสชาติแล้วก็อุ่นด้วย อร่อยมากจริงๆแต่ถ้ากินอันนี้แล้วก็ปูธรรมดาด้วยก็กินได้เยอะนะครับแน่นอน
จริงใครชอบปูคือถูกใจทุกคน
อืม
แล้วก็ไม่เบื่อนะด้วยความพอมีปูหลายแบบอะ
อืม อืมอร่อยมาก
ทุกคนอันนี้ปูนะคะที่แกะแล้วดูนี่ อุ้ยเยอะมากฉ่ำๆแบบนี้เลย
ไม่เก่งใช่ไหม
สุดยอดมีมือแกะปูนะคะ อร่อยมากอะ มันปูคือแบบ พูดได้ไหมวะว่าอร่อยกว่าร้านดังอีกอะ จริง โหหมดเลย
หมดแล้วเหรอ
เราต้องไป
เร็วจัง
มิจิได้กินคำเดียวไม่เป็นไรเรากินแบบบุฟเฟ่ต์ไงกี่อันก็ได้
เนี่ย
แล้วนี่คือปูสุดยอดปะ คุ้มไหม
มิเกทั้งหมด
บอกเลยว่าถ้าใครชอบกินปูนะคะจะต้องมาร้านนี้เลยแต่ว่า
แล้วก็ต้องมากับมิจิมิจิเกให้
เอาต้องมากับมิจิเดี๋ยวมิจิแกะให้เดี๋ยว
<laughs> เปิดเล่นเปิดเล่น
add ไลน์มาได้เลยนะคะแล้วก็จองคิวมือแกะนะคะสรุป
เกให้ เกอย่างเดียว
add ไลน์มาเยอะมากจ้ะแล้วก็ไม่มีใครคุยกับกิ๊กเลยจ้ะขอจองมิจิแกะปูนะคะ
はい、ありがとうございます。
ありがとうございますสั่งซูชิมาเดี๋ยวค่อยดูกินปูก่อน
寿司เนี่ยกินปูก่อนกินปูก่อน
มา
ถ้าบุฟเฟ่กินได้แบบนี้นะครับ เนี่ย
สุดยอด
อร่อยแน่นอนแล้วก็ทุกคนก็อยากจะกินแบบนี้ใช่ไหม
อืม เนื้อปูแน่นๆ ไม่เค็มเลยอ่ะ
นี่อร่อยจริง
เอาจริงป่ะตั้งแต่ที่กินมานะ ไม่มีอะไรไม่อร่อยเลยพูดตรงนี้เลย
อืม
ไม่มีอะไรไม่อร่อยเหมือนกับคัดของมาแล้วอะโหนี่ปูยังไม่พอนี่จ้า เราสั่งซูชิมา คุณดูซูชิของเราอันนี้จะมีอูนินะคะ
ไข่หอยแมง
ไข่หอยเม่นแล้วก็มีไข่ปลาแซลมอนนะคะสั่งมาจุกๆแบบนี้ ซูชิของแพงขนาดนี้จะอูนิหรือว่าไข่หอยเม่นก็กินได้แบบไม่อั้นนั่นเองนะคะคุ้มมากคุ้มสุดๆแต่ว่ายังไม่หมดมีด้วยให้ดูเลย
ไม่ยอม
อันนี้จะมีปลาทูน่านะคะจะมีหอยเชลล์แล้วก็จะมีหอยเป๋าฮื้อ
หอยเชลล์ อาวาบิ
อันนี้ก็กินได้แบบไม่อั้น
ไม่อั้นนะครับ
อะไรกันเนี่ยอะไรกัน ตอนนี้เริ่มลำบากเพราะว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มกินอะไรก่อนดีซาชิมิก็ยังไม่ได้กินซูชิก็มาแล้วนะคะแต่ว่า เราก็ต้องเอาของแพงก่อนละวะ
เนี่ย
นี่อูนินะคะ
แพงสุดแพงสุด ไข่หอยแมง
อูนิเดี๋ยวดูก่อนว่าอร่อยหรือเปล่า อืม อูนิยังสดอยู่เลย
จริงเหรอน่ากินจัง หิวหิวหิว
คำเดียวไม่พอ
หิวใช่ไม่เป็นไรกินเยอะๆได้นะครับ
อืม
กินด้วยเนาะ
กินด้วยเลย
โอเค ซาชิมิเป็นอันนี้เป็นหอยเชลล์
หอยเชลล์นะคะตัวใหญ่
ชิ้นหนามาก
หอยเชลล์หวานมาก
โอ้น่ากินจัง
สุดยอดของที่นี่นะคะทุกคนคัดเกรดมาแล้วเกรดดี กินได้แบบไม่อั้นหนูชอบมาก ใครชอบซูชิจัดไป จริงๆเมนูมันเยอะมากเลยนะ
เยอะมากนะครับ
ซูชิก็คือมีเยอะมีแบบหลายสิบแบบ ก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบอะไรนะแต่เราแบบ
แต่ทำเป็นงงนะครับ
เน้นแพงนะคะเน้นแพงนะคะเพราะว่าเราก็อยากจะเอาคุ้มนะคะ
อยากจะคุ้ม
อืม อร่อย
โอ้
ไข่ปลาแซลมอนนะคะ
น่ากินมากไข่ปลาแซลมอนฉ่ำๆนะครับ
เป็นไง
อร่อยมาก เค็มนิดนึงแล้วก็ หวานนิดนึงรสชาติดีมากดีมากจริงๆ
เรากินอะไรอีก
กินอาวาบิ
โอ้อันนี้คือหอยเป๋าฮื้อนะคะทุกคน
ใช่ อาวาบิก็กินไม่อั้น
คือถ้าไปร้านซูชิก็คือแพงอ่ะ
อืม น่าอาวาบิ นุ่มสตีมแล้วแล้วก็ นิ่มนิ่มแล้วก็ซอสหวานนิดนึง อันนี้ก็อร่อย เข้ากันมาก
นี่ซูชิทุกคน แล้วยังมีซาชิมิ ชอบมากทุกคนดูกุ้งอ่ะ
ตัวใหญ่มาก
กุ้งเขาตัวใหญ่มากเลยเห็นปะนี่ เห็นไหม ให้กุ้งมาตัวใหญ่มาก คือตอบโจทย์อะอย่างใครชอบกินปูใจละจัดไปเลยจ้ากินปูอย่างเดียวเลยจ้ากินปูเบื่อมากไปเอามาซาชิมิซาชิมิเสร็จไปซูชิ
ซาชิมิ ซูชิ
นี่แล้วก็ไม่ต้องถามนะคะว่าอร่อยแค่ไหนกินหมดไปแล้วกำลังจะสั่งมา
<laughs> สั่งแล้วเหมือนกัน
สั่งแล้ว ทุกคนดูซูชินะคะ คุ้มมาก
คุ้มมากจริงๆ
เอาจริงๆร้านนี้นะคะหาง่ายมากเมื่อกี้เดินมาจากตลาดอาเมโยโกะนะคะ1 นาที ถึงเลย
ใช่
<laughs> เดี๋ยวทิ้ง location แล้วส่วนชื่อร้านกับราคาเดี๋ยวอธิบายเพราะว่าอะไรวะเขามี3ราคาแล้วเราแม่งไปเช็คจนแบบว่าอันนี้แหละคุ้มสุดคัดมาให้แล้วเดี๋ยวบอกตอนนี้ขอกินก่อน ซูชิ ไข่ปลาแซลมอนนะคะให้มาแบบ ทะลักมากเลยดิ โอ้โห ตายแล้วแล้วอย่างนี้ร้านซูชิจะอยู่กันยังไงเนี่ย อร่อยเนาะ
อร่อยใช่ไหมไข่ปลาแซลมอนอร่อยมาก
ไม่เค็ม ดีเหมือนกินที่ร้านซูชิเลยอ่ะ อร่อย แล้วมีนี่จ้ะ
ทูน่า
ปลาทูน่าแล้วทุกคนดูสีข้าวเห็นปะ สีข้าวเขาเนี่ย มีการเหมือนกับว่าแต่งรสชาติของ น้ำส้มสายชูของซูชิมาแล้วนะคะแต่ว่า อร่อยมีความหอม แต่แดนคิดดูว่าจะอร่อยขนาดไหนสั่งมาเพิ่มอีก2
เนี่ยโอเค ยังให้ โอเค
ขึ้นไปเลยจ้า
เพราะว่าไม่ใช่ยังไม่กิน
ไม่ใช่ไม่ได้กินเลยเมื่อกี้กินหมดไปแล้ว1อัน เธอมันอร่อยมากฉันเลยคอมเมนต์
เนี่ยอร่อยจริงๆ
ทุกคนอันนี้จะเป็นซุปหูฉลามนะคะ
โอ้
อันนี้ก็กินได้แบบไม่อั้น
สุดยอดจริงๆเนี่ย
เวลาแบบกินอะไรแบบหลายๆอย่างอะไรเงี้ยมันก็ อยากกินซุปกินอะไรด้วยเนาะ
ดีมาก
แล้วยังมีพวกอาหารจีน
ใช่
มีซุปมีข้าวอย่างอื่นด้วยใช่ป่ะ
ใช่แล้วก็มีคนโตด้วย
ของทอดก็มีเดี๋ยวค่อยสั่งมา
ใช่ คนสร้างแต่ต้องคืนผม
ชอบอะอาหารที่เนี่ยรสชาติดีทุกคน แล้วตอนนี้นะคะกิ๊กกับมิจิเนี่ยเรามากินเป็นมื้อกลางวันด้วยนะ
ใช่มือกำลัง
กลางวันก็สามารถมาได้เลยไม่ต้องรอแบบกลางคืนเรามาเที่ยวญี่ปุ่นนะคะจัดเต็มตั้งแต่ มื้อเช้านะคะ เรามีรีวิวเยอะแยะนะคะมื้อเช้าก็ นอนโรงแรมที่เรารีวิวอาหารเช้าไม่อั้นกลางวันมาปูบุฟเฟ่กลางคืนเนื้อย่างแล้วก็ไอเก๊กฮวยบูดไม่อั้นอะไรอย่างเงี้ย ทริปเที่ยวพับเก็บไปก่อน ชอบ อ่ะกิน ซาชิมิ
อืม กำลังจะสุกน่ากินมากหอมจริงๆหอมมาก
หอมมากเอาอันนี้ไปคลุกข้าวก็คืออร่อยเลยนะ
เนี่ย แต่ถ้ากินข้าวก็
อิ่ม
อิ่ม ต้องกินหลายๆอย่าง ก็เลยกินมันปูอย่างเดียวก็ โอเครอแป๊บนึง ซาชิมิหมดแล้วจ้า
หมดแล้วจ้ะ ปูก็หมดแล้วจ้ะ
ซูชิก็นิดนึง
เหลือซูชิ แต่ตอนนี้มันปู กับปูทาราบะ
แล้วก็ปูทาราบะอันนี้อร่อย
อันนี้อร่อย
แนะนำนะครับ
แนะนำมากทุกคนมันกินง่ายด้วยแล้วแบบรสชาติอ่ะ
เนี่ย
หอมกลมกล่อมกำลังดี ก็คือถ้าไม่ดีอ่ะไม่ซ้ำนะ โอ้โห สิ่งนี้
อันนี้ไม่ชอบมากเพราะว่าไม่ต้องแกะให้ <laughs>
หอมมาก
ไม่ต้องทำงานก็กินได้อร่อยมากด้วย
อร่อย อันนี้นะคะกินได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ มีกลิ่นพริกไทยแต่ว่าไม่เผ็ดเลยนะ
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
อร่อยมาก สุดยอด แล้วมันปู เมื่อกี้สั่งของกินนะทุกคนยังมีอีกเยอะแยะเลยอ่ะคือเราบอกโอ้โหกินยังไงให้หมดวะ
ใช่
พอเห็นแบบนี้นะคะคิดถึงใครรู้วะ คิดถึงพีทอีทแรก ถ้ามากับพีททีไรนะจะมีความรู้สึกว่าเราจะได้กินอะไรเยอะแยะเลยว่ะบางทีกินคำต้องคำบางทีพีทก็จะแบบว่า พี่กิ๊กสั่งอะไรมาเอามาชิมแล้วก็กินด้วยกันโอ้โหรู้สึกว่าได้กินเยอะแต่เรามันกินไม่เยอะ คนดูบอกว่าฉันเห็นเธอกินเยอะทุกคลิปนะ
ใช่ ทุกคนกินอยู่ได้สิ
มีคลิปไหนกินไม่เยอะบ้างวะ
กินแบบนี้แน่นอน
เคยมีคอมเมนต์เยอะมากว่ากินหมดจริงๆเหรอแบบกินหมดจริงๆ
กินหมดจริงๆ
สาบานเลยอะไรที่บอกว่าหมดก็คือหมดเราไม่เคยกิ๊กกับมิจิไม่เคยสั่งอะไรมาแล้วแบบว่า
เนี่ย จะหมดจะหมด
กินแล้วแบบเหลือนะกินหมดเกลี้ยงจริง
เนี่ย ไข่ปลาแซลมอนก็จะหมด
หมด ป๊าบ
ใช่ทั้งหมดแล้ว
ป๊า บป๊าบไส้แน่นไส้แน่น โรตี
ありがとうございます。
ของกินมาไม่หยุด
はい。
จะต่อใจมา
ありがとうございます。
อันนี้นะคะเราสั่ง เป็ด มากินนะคะ
北京ダック。
ใช่กิ๊กแบบเป็นคนแบบชอบกินอย่างนี้นะแบบว่าใส่แบบเป็ดเยอะๆแล้วก็นี่ อย่างนี้เลย แป้งกินไม่หมดไม่เป็นไร แต่หนึ่งชิ้นต้องแบบจุใจ เกไม่จุได้ไงวะ
โอ้โห
เออ
ใส่เยอะ
สุดยอดอ่ะ
มันโรตี
อืม อืม
แต่ยังไงก็
อร่อย
อร่อย
ไส้แน่น
ใช่ เดสั่งซูชิอีกแซลมอนไก่ปลาแซลมอนไก่ปุยเม่น
อันนี้คือมิจิสั่งมาเพิ่มเหรอ
ใช่
โอ้โห
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อะเพิ่งเห็นแล้วแบบ
ไม่รู้
สั่งมาอีกเมื่อกี้ก็เยอะมากนะ
ไม่ใช่มองไม่รู้ว่าสั่งเป็ดสั่งเป็ดไปกิน
อ๋อมิจิก็ไม่รู้ว่าเธอสั่งเผ็ดเหมือนกัน
ไอ้จังถ้าอยากกินก็สั่งเลย
จ้าอยากกินก็สั่งเลยบุฟเฟ่ต์นั่นเองนะจ้าแล้วนี่
ใช่
เห็นปะ อันนี้จะเป็น หอยนางรมทอดนั่นเองนะคะสุดยอดทอดมาน่ากินมากและนี่ปูอันนี้ใครชอบกินปูต้องชอบอันนี้
โทษ ปูเทมปุระ
อันนี้จะเป็นปูเทมปุระอันนี้ก็น่ากินตรงที่เราสามารถกินได้เลยแบบไม่ต้องแกะ
เนี่ย ไม่ต้องเกชอบมาก
ชอบมากไม่จิไม่ต้องเสียเวลาชิมก่อนเลย
ใช่ ไม่จะไม่ต้องทำงานโอเค
อืม สุดยอด อร่อย
อร่อย
อร่อยเลย
โอ้
ทอดดีไม่อมน้ำมัน แล้วเนื้อปูชัดๆแน่นๆอร่อยมีซอสด้วย
ซอสเทมปุระด้วย
กินง่ายอ่ะ
เนี่ยกินง่ายชอบมาก
ตอนนี้อยู่ในสภาพแบบว่าอิ่มจน ร้องขอชีวิตแล้ว อิ่มมาก คิดว่า จุกมาถึงนี่แล้วนะคะ เดี๋ยวบอกชื่อร้านก่อนร้านนี้มีชื่อว่าKanimuraนะคะเปิดตั้งแต่ 11 โมงไปจนถึง 4 ทุ่มนั่นเองค่ะเรียกว่าจะมากินเป็นมื้อกลางวันก็ได้หรือว่ามากินเป็นมื้อค่ำก็ได้นั่นเองนะคะส่วนที่นี่เนี่ยเขาจะมีทั้งหมด3คอร์ส แต่คอร์สที่เรากินวันนี้นะทุกคนจะเป็นคอร์สกลางในราคา 6,980 เยนถ้าตีเป็นเงินไทยประมาณ 1,590 บาทที่สามารถกินปูไม่อั้นซาชิมิไม่อั้นซูชิไม่อั้น
ใช่ไหมอัน
ของทอดอาหารจีนซุปรวมถึง soft drink ต่างๆได้ไม่อั้นนั่นเองนะคะ
เนี่ยสุดยอด
อันนี้ถือว่าเยอะมากที่ทุกคนเห็นเนี่ย
จริงๆมีของหวานด้วย
ยังได้ไม่ถึง 10% ของเมนูที่มีเลยเรียกว่ามีเป็นร้อยอย่างนั่นเองนะคะที่สามารถที่จะกินได้และถามว่า
เนี่ยมีเยอะมาก
แล้วทำไมไม่เลือกถูกสุดหรือว่าทำไมไม่เลือกแพงสุดไปเลยอ่ะ คือพูดตรงนี้เลยทุกคนพอถูกสุดปุ๊บอาหารที่เราจะกินได้มันก็น้อยลงซึ่ง ไอ้พวกของดีๆอ่ะเรากินไม่ได้คอร์สถูกสุดอ่ะแนะนำว่าตัดทิ้งไปได้เลยนะคะ
เนี่ย
ส่วนคอร์สแพงสุดอ่ะมันกินอาหารได้ดีกว่านี้ก็จริงแต่กินได้แบบไม่บุฟเฟ่นะเขาจะให้เรามาเหมือนกับว่าเป็นคอร์สนั่นเองนะคะเป็นจานอะไรเงี้ย
มาเป็นเซ็ตเป็นอย่างกับพึ่งนะครับ
ใช่เป็นเซต ปิ้งย่างแล้วแพงขึ้นอีกเยอะมากเลย เราก็เลยคำนวณแล้วว่า คอร์สที่คุ้มที่สุดก็คือคอร์สระดับกลาง หรือว่าคอร์สที่กิ๊กกับมิจิกินในครั้งนี้ 1,590 บาทนั่นเองนะคะ 100 นาทีนะคะ แล้วก็ last order ตอน 80 นาที แต่ว่าถ้าใครสายเก๊กฮวยบูด อยาก
คนนี้คนนี้
ฉ่ำเอาคนนี้เหรอคะ
<laughs>
อยากกินแบบเก๊กฮวยบูดตั้งแต่กลางวัน หรือว่ามามื้อกลางคืนอยากกินเก๊กฮวยบูดเขามีราคาเพิ่มถูกมาก เพิ่ม 1,000 เยนหรือว่าเพิ่ม 230 บาท สามารถดื่มเก๊กฮวยบูดได้แบบไม่อั้น ตอนนี้กลางวันใจเย็นๆนะทุกคน
ใช่ อดทนอดทนอดทนก่อน
<laughs> เราก็เลยจะต้องดื่มเป็น soft drink นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งชื่อและ location ร้านไว้ให้ กดเข้าไปใน Google Map เลื่อนไปด้านล่าง สามารถจองผ่าน Google Map ได้เลยนะคะ ถือว่าง่ายสะดวกมากๆ ใครมีแผนมาเที่ยวย่านอุเอโนะ แล้วอยากกินปูซาชิมิซูชิได้แบบไม่อั้นในราคาไม่แพง และรับรองว่าคุณภาพอาหารดีบรรยากาศร้านสวยแนะนำร้านนี้แต่สำหรับวันนี้ไปแล้ว
เนี่ยดีมากจริงๆคุ้มมาก
บ๊ายบาย
จริงเหรอยังไม่กินกุ้งว่ะ
เดี๋ยวเธอกินคนเดียวแล้วกันนะ
โอเค มาเร่
สายหวาน สตรอเบอรี่แล้วก็มีไอศครีมด้านในอ่ะ
ผมขอ
เรามาคำปลายแบบใหม่เรามาคำปลายแบบใหม่
ไม่งำไม่งำ
กาแฟกับชาเขียว คนดูไม่ค่อยได้เห็น <laughs>
ผมขอ